ทำอาหารบายแม่ส้ม สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนูหมูสามชั้นผัดกะปิค่ะ อันดับแรกก็ตำเครื่องก่อน ตะไคร้หั่น หัวหอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูจ้า โขลกไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ให้ละเอียดเลย แต่หนูโขลกละเอียดส่ำนี้ล่ะจ้า <laughs> บัดทีนี้เฮาก็สิมาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันจักหน่อยเด้อจ้า รวนหมูไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง กะว่าให้หมูสามชั้นเฮาออกเหลืองๆ จักหน่อยเด้อค่ะ บ่ต้องย้านติดกระทะเด้อค่ะพี่น้อง สามชั้นค่ะ บ่ติดง่ายๆ ดอก บัดทีนี้เฮาก็สิเอาเครื่องที่เฮาตำไว้นะคะ มาผัดใส่กันให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ บัดทีนี้เฮาก็เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง บี้ๆๆๆ กะปิให้มันเข้ากันกับหมูเฮาเด้อ น้ำเปล่าเฮาก็สิหยอดลงเรื่อยๆ เด้อจ้า บ่ให้มันแห้งหลายจ้า ทำเมนูนี้ต้องขอโทษห้องข้างๆ เด้อจ้า บ่อยากบอกว่าแสบฮูดังไปฮอดห้องสุดท้ายพู้นจ้า <laughs> ใส่บักพริกแดงเพิ่มสีสันจักหน่อยให้มันเป็นตากิน เครื่องปรุงก็สิบ่มีหยังหลายค่ะ ใส่แค่ผงนัว แล้วก็น้ำตาล รสดี แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า ตบท้ายด้วยใบบักกูด แล้วก็สะตอพันปีจ้า <laughs> อยู่ในตู้เย็นสิเป็นเดือนแล้วจ้า สะตอ <laughs> เสร็จแล้วจ้า ตักข้าวฮ้อนๆ มาจ้า